สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม A3 Still อะไร ทุย Still Alive เออ ก็วันนี้เนี่ย วันที่ สิบ ใช่ไหมครับ เขาก็เปิดเซิร์ฟวันแรกเลยฮะ ก็คือ Open Beta นะครับ ผมก็จะเล่นเซิร์ฟนี้นะ นี่ฮะ คามิโล อ่า ใครอยากมาจอยหรือมาแจมก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ เราก็มาดูอาชีพของเจ้าเกมเกมนี้ดีกว่า เกมเกมนี้จะมี ห้า อาชีพ อาชีพแรกก็จะเป็น Berserker ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ย ก็จะมีดาบแหละ โอ้โห เป็นหลักยืนหนึ่งเลย ต่อไปครับ ดาบโล่ครับ Templar หรือว่าสายแท้งของเรานี่เอง ดูครับ อย่างเยอะครับ ป้องกัน คือแท้งนะครับ แล้วก็มาอาชีพต่อไปฮะ Wizard หรือนักเวท อืม อยู่แล้วครับ นักเวทเนี่ย ก็จะเป็นเน้นเด่นทางด้านโจมตีเนาะ อ่า critical นี่คือเต็ม max มากเลยนะ ต่อไปจะเป็น assassin ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นหลบหลีกเนาะ อืม แล้วเกมเนี้ยผมไม่เคยเล่นพวกช่วง closed beta อะไรอย่างงี้มาก่อนนะ เลยไม่รู้ข้อมูลอะไรครับ พวก skill แต่ละอาชีพอะไรเงี้ยเป็นยังไง ก็เพิ่งมาลองเล่นครั้งแรกเลยครับ ก็เจ้าเกมเกมนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเลือกเพศตัวละครได้ครับ อ่า คืออาชีพหรือว่าตัวละครเนี้ยเขาจะล็อกไว้เลยนะ แต่ละอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะมาเล่นอาชีพนี้ฮะ นี่ครับ archer นักธนูของเรานั่นเองครับ ไปครับ สร้างตัวละครก่อนเลยอย่างแรก ก็เมื่อเราเลือกอาชีพเสร็จก็จะมาหน้านี้ครับ แต่งตัวละครนะครับผม อันนี้จะเป็นทรงผมต่างๆ ปรับสีพงสีผิวก็มีด้วยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นสีผิวเนาะ ผมก็จะเอาสีนี้ดีกว่า ขาวๆหน่อยครับผู้หญิง อืม สีดำสีอะไรก็มีนะครับ เพื่อนๆชอบ ชอบทุยชอบสีประเภทไหนหรือว่าชอบแบบไหนเนี่ย เลือกได้เลย เราก็จะสามารถปรับได้พวกคิ้วพวกอะไรเงี้ย บางส่วนครับ พวกเนี้ยเราก็ลองปรับดูครับ คางอะไรอย่างงี้เนาะ จมูกจมูก มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห คือผมจะดูทรงผม ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรครับ ดูทรงผมเฉยๆ ก็นี่ครับ ผมก็จะ โอ้โห ต่อไปก็เลือกชุดได้ด้วยนะทุกคน เออ เป็นไง อย่างเก๋ อันนี้เป็นชุดลองใส่เฉยๆครับ เข้าเกมไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละ ใช่ไหม ใครมันจะให้ชุดอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมครับ ไม่มีหรอกโห ไป เข้าเกมดีกว่าครับ อันนี้จะเป็น cutscene เนื้อเรื่องของตัวเกมนะ ก็เพื่อนๆจะเสพหรือว่าจะดูอะไรเงี้ย จะฟังก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะดูสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะจะข้ามไปเลยเนาะ คนไทยหัวใจ skip ครับ ไปเลยขี้เกียจรอละ ก็พอเราข้าม cutscene มาเนี่ย ตัวเกมก็จะให้เราฝึกสอนครับ เบื้องต้นการเล่นของเกมนี้นะ ผมก็จะเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะ ให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ บรรยากาศภายในเกม การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมว่าเกมก็เล่นไม่ยากนะ ผมก็พอเล่นไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่าเนาะ อ้าว อะไรวะเนี่ย ตายเหรอ โห คือจอเทาเลยครับ อะไรตามล่า ตามลมหายใจ แห่งจิตวิญญาณ คืออะไรตายเหรอ อ่า คุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ อืม โอ้ โอ้ ภาพกลับมามีชีวิตชีวาครับ คืออะไรเกิดใหม่เหรอหรือว่าไง คืองงครับ สคริปต์อย่างเดียว ไม่รู้เรื่องเลยครับ เนื้อลงเนื้อเรื่อง อ่า มาถึงก็ให้เราทำคงทำ quest ไปครับ ตีมงตีมอน เกมนี้ก็กด auto ได้ครับ ตามสไตล์เกมมือถือเนาะ อืม ผมเล่นในโทรศัพท์ครับ ภาพมันก็เลยแบบกระตุกกระตุก ภาพน่าจะอยู่ที่กลางๆหรือว่าสูงเลย ผมก็จะมาสอนตั้งค่านะ ก็ไม่ยากครับ ให้เข้าที่ตรงนี้ฮะ ก็พอเข้ามาแล้วให้เราเข้าที่รูปเฟืองครับ ที่อยู่อยู่ข้างล่างนะ กดเข้าไปเลยครับ บึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้ฮะ พอมาหน้านี้เพื่อนๆก็ปรับได้ตามใจชอบเลย ผมก็จะเอาไปต่ำสุดหมดเลยนะ คือโทรศัพท์ผมมันกระโหลงโก้งอ่ะ อืม ตามให้หมดครับ อืม ก็จะมีบอกเนาะ เออ ไม่เอาอะภาพทรงภาพสวย เอาลื่นไว้ก่อนครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาปรับกันได้เลยนะ ก็พอเข้ามาเกมเนี่ยนะครับ ให้กดไปครับ รับของประจำวันรับของฟรีที่เขาแจกเริ่มช่วงต้นเกมกดรับมาให้หมดเลยฮะ พอรับหมดเนี่ย วันนี้เนี่ยนะคลิปเนี้ยผมก็จะมาแจกโค้ดครับ เออ มาแจกอีกแล้ว แจกแม่งแทบทุกเกมนะครับ มีห้าโค้ดครับวันนี้ ก็ก่อนอื่นให้เพื่อนเข้าที่มุมขวา พอเข้ามาเสร็จกดเข้าที่รูปเฟืองข้างล่าง เขาก็จะพาเรามาอยู่ที่หน้าตั้งค่าเกมครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีบัญชีอยู่อันสุดท้ายเลย ก็พอเพื่อนๆเข้ามาหน้าบัญชีเนี่ยให้กดที่กรอกคูปองครับ กดเข้าไปเลยก็รอสักพักนึง พอเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าคูปองแล้วเนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับคูปองพิเศษ เอ สาม หรือภาษาอังกฤษคูปอง special กดเข้าไปที่อันสุดท้ายนี้เลยครับ อ่ะพอกดเข้ามามันก็จะมีให้เรากรอกใช่ไหม ก็กรอกตามนี้เลยครับ โอ้ยมันก็มาเพิ่มเพื่อนอะไรตัวเนี่ย ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย เอ้าชื่อไอ้บ้าเอ้ยพอดี พอพิมพ์โค้ดเสร็จแล้วเนี่ยกดกรุณายืนยันมาเลยครับ กดตกลงไปเลย นี่ฮะก็จะได้สามสิบขนนกแห่งการพิทักษ์ ก็เมื่อเรากรอกคูปองเสร็จแล้วให้กากบาททิ้งไปเลย กดเข้าใหม่ครับ กรอกคูปอง ก็พิมพ์ใหม่เลยครับ เข้าเหมือนเดิมเลย อันที่สามเหมือนเดิมเลยนะ อ่า เข้ามาก็กรอกตามนี้เลยครับ โค้ดที่สองนะ ว้าว เออผมก็ลืมบอกเลยครับ เพื่อนๆสามารถไปผูก ไอ ดี กับอีเมลหรือว่าอะไรด้วยนะครับ มันจะได้เพชรด้วยนะ อย่าลืมไปผูกกันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนวันหมดอายุของโค้ดเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะใส่ได้ถึงตอนไหนก็ถ้าเพื่อนๆเจอคลิปนี้แล้วไปใส่โค้ดหลังจากนี้ประมาณ สี่ห้า วันหรือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแล้วมันใส่ไม่ได้เนี่ยก็แปลว่ามันหมดอายุเลยครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ อ่าแล้วก็พอเพื่อนๆรับเสร็จเนี่ย ตอนแรกผมก็หาเผื่อมันอยู่ตรงไหนผมก็เช็คอยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีนะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่มุมขวาเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันจะมีจดหมายข้างบนเห็นไหมฮะ อ่า นี่ครับกดที่บัญชีนี่เลยครับมันจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหนึกว่าไปไหนกรอกไปไม่ได้ตกใจเลย ก็รออะไรครับกดรับมาให้หมดเลย เออนี่ครับจะเป็นของทั้งหมดที่เอาไว้ตั้งตัวในตอนเริ่มเกมครับ ก็ดูแบบไม่ได้เยอะมากอะไรมากมายนะก็ นี่แหละครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยหรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับอู้